สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ายายให้แต่วิเลาะจัยวงเดียข้ามเอฟราไทยแลนด์ฮาบูยายฮาบูไทยอีนอร์กาทรุมเซอ,อ,อ,อร์อีนอร์กาอีเทรตินอโนอัสกนบาลาฟุคราลาปุมเดตาซีเหลือซัมอาลากาอุูเมนซีเดนโพเฟรบูซเซียซีเดนฟอดีอัตอวินอะวิสามินนะโฟ ดิซมบูอีไทยแลนด์เดมคันเซพ่อบุนดันยายห้าอีนอร์กะสัมบะ so อินอร์กะแอรอวันกิฟมีแอนนนอสันย่ะ so so the อปสอนซัมเรีนนอร์ดอร์ฟะ f i ั s t ์ยอ also วันพอวอสนุนบะลิง Jag har kört taxi i fem år. Nu har jag kört buss. Jag är en, en busschaufför nu. väldigt är väldigt, väldigt, väldigt busig. Jag är väldigt hyggliga kollegor. Eller chefer, de som jobbar på kontor, både på kontor och trafik. Alla är väldigt hyggliga. Jag är väldigt glad att jobba som busschaufför nu. men เาเอิร์สกับมาอุมอัตมินาเวนน่พอเฟสบุ๊กดีสัมโนชดีสัมโฟร์ตอรอีกไทยเวดอุ้มวุ้นวุ้นวุ้นฟอัลลาอัลลากับแดนซีเดียวอะุ้นฟอัลสนกกะไทยออสโซเดเดลืออส์คนเสิร์ตโฟร์ตอร์อียกบัลล่าเดลืสอนซัมอวินวิสตามินมินนาโฟกซัมบูอิตเลนอุมอัตอีกอ่ มี photo เลยอเทนต์เฟย์วิมอว่าริกสมบูยินอลก้าวิเอกริกซมบูยินอลก้าฟอดีนอวิคัมที่นอลก้าวิโอสมโมกุสกูลฟินาไซโยกโมกุพยอบาดารตัวบุกทีนีออเทนพังกาเซฟซอนเซมจันปะาซเซฟอสโซโโซเดมเดมอเดมอเซลิดุมเอฟอ อาวินวิสเดมบุนดันบุนดันเยห้าอีทุมเสอเดแดแดว่าละแดสัมอวินโฟคลาลาดกดีสำนอกดีสัมแดเลสัมอีกโฟสโตไทยเสออาวินแยน่าอุมอาดกดาฟลามาวิสแดลลิกมินซีซีเล่เล่มินซีเดนอาปาลาแกนูสัมโซเซียนเสียแม่น้ กันเพื่อว่าอสนกกเลิปน็อสตัวไอเกี่ยวว่าลิฟท์โอสนกกะแมนอาเพื่อว่าโซกัสสำอาคันอยัตตลีทักอฟอร์เดลเลอบรุกล์เร็ที่อเซพอมินมินอาซีล